สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยทั้ง3ลิงก์นะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันเกี่ยวกับสโมสรแมนยูเรามีอะไรน่าสนใจแล้วก็ถือว่ามันเป็นประเด็นภาพรวมแล้วกันเกี่ยวกับการขายเสื้อนะครับเสื้อแข่งนี่แหละ5อันดับนะครับกับสโมสรที่มีการขายเสื้อแข่งได้มากที่สุดนะครับ5อันดับมีทีมไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับ5เนี่ยนะครับยูเวนตุสนะครับ Adidas นะแบรนด์ Adidas นะครับขายได้ 1.42 ล้านตัวนะครับนะก็ถือว่าเป็นอันดับ 5 กันไปนะครับ ส่วนแมนยูเรานะครับอยู่อันดับที่ 4 ครับตกมานะครับแมนยูเราก็แบรนด์ Adidas เช่นเดียวกันนะครับ 1.95 ล้านตัวนะครับ อาจจะเป็นผลที่แมนยูในช่วงหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ห่างหายจากการคว้าแชมป์มานานนะครับทำให้ยอดขายเสื้อเนี่ยมันก็ตกไปแต่ว่า ยังดีหน่อยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแมนยูไปเซ็นซูเปอร์สตาร์มาอย่างเช่นโรนัลโดกลับมานะครับ ในรายของวารานนะครับแล้วก็เจดอนซานโชเข้ามาก็เลยทำให้ยอดขายยังแบบ ไม่ตกมากสักเท่าไหร่นะครับก็ยังอยู่แบบอันดับท็อปอยู่ ใน เรื่องของวงการฟุตบอลนะครับ อันดับต่อมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอันดับที่3เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็น Liverpool ครับแบรนด์ไนกี้ 2.45 ล้านตัวนะครับแล้วก็อันดับ2เนี่ยเป็นเรอัล มาดริดแบรนด์ Adidas นะครับ 3.05 ล้านตัวนะครับ แล้วก็บาเยิร์นอันดับ1เลยนะครับที่มียอดขายเสื้อที่ดีที่สุดนะครับประมาณนี้นะนี่คือการเคาะประเด็นกันออกมานะครับ เรื่องของการขายเสื้อแข่งนะฮะที่มากที่สุดเนี่ยตามนี้ข้อมูลนะครับจากสปอร์ตกีด้านะครับไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะ โอเคทีนี้เรื่องราวต่อมานะครับ เรามาเข้าสู่เรื่องของภายในสโมสรกันหน่อยนะครับนักเตะที่คาดว่าน่าจะพร้อมลงสนามนะครับหรือว่ากลับมาจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะพร้อมลงสนามในช่วงเดือนหน้าเนี่ยมีใครบ้างนะครับก็นักเตะที่ยังไม่พร้อมนะแล้วก็หายไปพอสมควรก็คือปาบ็อกบานี่แหละที่มีอาการบาดเจ็บก็ลงมาซ้อมได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะต้องลงสนามได้ซึ่งในช่วงเดือนหน้าเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่ปาบ็อกบาเนี่ยจะกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็ในเกมนัดหน้าเลยพูดอย่างนั้นนะครับส่วนอันที่2เนี่ยอารอน วานบิซาก้าก็เช่นเดียวกันน่าจะพร้อมใช้งานเช่นเดียวกันครับหลังจากที่จะมีการกลับมาซ้อมแล้วก็ เตรียมทีมการแข่งขันในช่วงเกมที่จะถึงนี้นะครับส่วนรายที่3เนี่ยเป็นลุคชอนะครับก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะกลับมาได้ตอนไหนนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นในช่วงเดือนหน้านี่แหละที่น่าจะพร้อมกันนะครับในรายของจาดอนซานโชดินเลิฟเนี่ยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีธุระส่วนตัวทางด้านครอบครัวกันไปแต่ละคนนะครับก็น่าจะกลับมาพร้อมๆกันด้วยส่วนอิริกบายี่เนี่ยก็ต้องรอเช็คความฟิตหรือว่ารอดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่านะครับ ภาพรวมในช่วงเดือนหน้าก็น่าจะ full team แบบ 100% ได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับนะก็จะมีตัวเลือกที่ให้เลือกใช้แบบอุดมสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเราก็มาโยงเข้าสู่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับช่วงนี้ก็ดุเดือดกันหน่อยนะครับแล้วก็ มีคนถามเข้ามาในเรื่องของดีอาร์สนะฮะแล้วก็มีหนึ่งคนก็คือบรูโน่กิเมไลนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันประเด็นเกี่ยวกับสองนักเตะรายนี้นะครับที่มีคนถามกันเข้ามาเดี๋ยวจะตอบสั้นๆนะครับ อ่ะเรามาภายในสโมสรก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ถือว่าเราก็น่าจะชัดเจนแหละว่านักเตะรายใดที่ไม่น่าจะต่อสัญญาแล้วก็ อาจจะมีการออกจากทีมไปหลังจากจบซีซั่นบางรายก็ไปแล้วนะครับในช่วงมกราคมอาจจะมีนะก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยอาจจะไปแบบยืมตัวแล้วก็อาจจะไปแบบถาวรก็ได้รอดูกันในช่วงซัมเมอร์ นะแล้วก็อีกหลายคนเลยที่เราได้ยินข่าวกัน แต่เป็นว่าซัมเมอร์เนี่ยนะครับมันน่าจะเป็น เรื่องของการที่ทำให้แมนยูปวดหัวนะครับพวกที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเจรจาเนี่ยปวดหัวแน่นอนนะครับแล้วหลักๆเนี่ยเราต้องมีการเจรจานะครับหรือว่ามีการพูดคุยเรื่องของขาเข้าที่จะเข้ามาแทนที่ป็อกบาที่กำลังรอเรื่องของการย้ายทีม แบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นะครับการไปของลินการ์ดก็มีผลกระทบนะครับฮวนมาต้านะครับเอเดสันคาวานี่ลีแกรนต์นะครับแล้วก็พวกดีเนลสันด้วยมั้งนะครับถ้าเกิดแบบไม่สามารถการันตีโอกาสการลงเล่นได้นะครับ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับบางรายก็อาจจะออกไปก็ได้ฟิลโจนก็อยู่ในข่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคทีนี้มันออกไปเยอะแน่นอนครับว่าแมนยูต้องปวดหัวเรื่องของการหานักเตะเข้ามาใหม่เพื่อทดแทนนักเตะที่ออกไปนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยแมนยูก็ต้องคิดถึงนักเตะบางรายที่มีสัญญาอยู่กับทีมนะครับอาจจะไม่ได้คิดหนักในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ก็ได้แต่มันก็เป็นส่วนที่จะทำให้แมนยูต้องคิดแบบต่อเนื่องเพราะว่านักเตะบางรายที่ผมก็จะบอกชื่อไปอย่างเช่นเดวิด เดกาแรดฟอร์ดนะครับเดียโกดาโลทอมฮีตันเฟร็ดอย่างเงี้ย รวมทั้งลุคชอบรูโน่โอเคบรูโน่อาจจะมีสัญญาเหลืออีกเยอะแต่ว่า นักเตะเหล่านี้ต้องเคลียร์เรื่องของสัญญาด้วยเพราะว่าถ้าเกิดนักเตะเหล่านี้ที่ผมว่ากันไปเมื่อกี้นี้นะครับเข้าสู่ในช่วงสัญญาปีหน้าเนี่ยจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีสัญญาที่ลดน้อยลงไป นะครับก็บางรายสัญญาจนถึงปี 2023 นะครับทำให้มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเสียไปแบบฟรีๆต่อเนื่องเลย ใน2ซัมเมอร์ติดต่อกันนะครับซัมเมอร์แรกก็คือผมนับเป็นซัมเมอร์แรกก็คือซัมเมอร์ที่จะถึงเนี้ย ก็มีตัวหลักหลายรายที่ย้ายออกไปแล้วถ้าเกิดซัมเมอร์ ซีซั่นหน้าถัดไปอีกเนี่ยถ้าแมนยูไม่ได้มีการคุยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่แต่ละคนเดวิด อาร์แรดฟอร์ดอย่างเงี้ย แล้วก็ลุคชออย่างเงี้ยนะครับคือมันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะเสียตัวหลักแบบต่อเนื่องเป็นซัมเมอร์ที่2ก็ได้ นะครับนี่คืองานหนักของจอห์นเมอร์เทอร์เลยนะครับที่จะต้องเคลียร์นะแล้วจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยก็ ในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเยอะนะครับเรื่องของการเจรจาเรื่องของการพูดคุยเยอะเลยนะครับไม่มีเอ็ดเวิร์ดที่จะมาหนุนหลังและอะไรต่างๆแล้วนะครับจะไม่มีตัวช่วยแบบนั้นละเพราะฉะนั้นนี่คืองานหนักมากๆนะครับทั้งขาออกไปนะครับก็ต้องเคลียร์ทางให้ขาเข้าที่ซื้อเข้ามาก็เป็นเรื่องยากอีกนะครับไหนจะมีซูเปอร์สตาร์บางรายที่สัญญาใกล้ที่จะหมดอีกจอห์นเมอร์เทอร์ก็ต้องเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับถือว่าอาจจะเป็นซัมเมอร์ที่วุ่นวายของแมนยูที่จะต้องเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็ติดตามรอดูกันนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับทั้งขาเข้าขาออกนักเตะที่จะต้องต่อสัญญาต่างๆเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเสียไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ถัดไปนะครับไม่ใช่ซัมเมอร์นี้นะโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่น่าวุ่นวายพอสมควรโอเคทีนี้เรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าก็คือดูเหมือนว่าแมนยูเนี่ยอาจจะตัดสินใจปล่อยดอนนี่ฟานเดอเบก ไปแบบยืมตัวก่อนที่จะปิดตลาดแล้วแหละนะครับแมนยูก็อาจจะยอมแล้วแหละ ไหนๆนักเตะต้องการเลือกที่จะย้ายไปหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอก็ ยอมปล่อยแล้วแหละนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าข่าวล่าสุดก็ไปมีข่าวเชื่อมโยงกับคริสตัลพาเลซนะครับสื่อดังๆหลายสื่อก็บอกว่าพาเลซเต็มที่มากเกี่ยวกับดีลนี้ครับเจรจาแบบต่อเนื่องเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับดีกว่าแบบเก็บเขาไว้อะนะฮะเก็บเขาไว้แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้สงสารนักเตะเปล่าๆนะครับ นักเตะก็มีความต้องการอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับและในประเด็นเกี่ยวกับหลุยส์ ดีอาซนะครับที่เป็นแนวรุกของทางปอร์โต้นะครับ แล้วก็ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วก็ Liverpool นะครับซึ่ง Liverpool เนี่ยหนักกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีคนคอมเมนต์ในช่องนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยแมนยูจะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับหลุยส์ ดีอาซไหมเพราะว่าเป็นแนวรุกที่น่าสนใจคนหนึ่งเลยนะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมเช็คเนี่ยก็เรียบร้อยครับเสร็จทาง Liverpool เรียบร้อยแล้วนะครับนะ Liverpool ก็ จบดีลได้แล้วนะครับในเรื่องของการคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซนะครับซึ่งทีนี้ผมไปดูข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อต่างๆเนี่ยนะครับ MEN เนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่แมนยูไปมีข่าวพัวพันในดีลของหลุยส์ ดิอาซเนี่ยไม่ใช่ความจริงนะครับจริงๆแมนยูไม่ได้มีความตั้งใจที่จะคว้านักเตะรายนี้ในช่วงเดือนนี้เลยด้วยซ้ำหรือว่าตั้งแต่มีข่าวกันออกมาก็คือแมนยูไม่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับนักเตะรายนี้เลยแต่ก็มีการจับข่าวชนกันไปนะครับเป็นการขายข่าวเฉยๆนะครับจริงๆเราก็น่าจะชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับคือแมนยูตอนเนี้ยตำแหน่งที่ต้องการที่สุดเนี่ยก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางครับไม่ใช่ตำแหน่งแนวรุกหรือว่าด้านข้างนะครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยเราก็มีตัวที่สลับเปลี่ยนหมุนเวียนพอสมควรอยู่แล้วนะครับก็ ชัดเจนครับเกี่ยวกับเรื่องของหลุยส์ ดิอาซนะครับที่มีการถามกันเข้ามาก็เสร็จ Liverpool นะย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายก็คือบรูโน่ กิเมรายนะครับของทางลียงเนี่ยที่ก็มีคนถามกันเข้ามาพร้อมๆกับหลุยส์ ดิอาซนั่นแหละว่าแมนยูเอาจริงเอาจังไหมเกี่ยวกับดีลนี้เพราะว่าเห็นว่าแมนยูต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์เชิงรับอยู่พอดีนะครับซึ่งเช็คข่าวล่าสุดก็เสร็จทางนิวคาสเซิลเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับคือ พูดง่ายว่าทั้งหลุยส์ ดิอาซนะครับทั้งบรูโน่ กิเมรายเนี่ยไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับนะเสร็จทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็ Liverpool เรียบร้อยตามลำดับอย่างที่ผมว่ากันไปนะครับแต่ทีนี้ถามว่ามันน่าสนใจไหมก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะมีการตัดสินใจไปนิวคาสเซิลเนี่ยบรูโน่ กิเมรายเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายที่แมนยูควรมองนะผมว่าเป็นเป้าหมายที่แมนยูควรมองผมไปดูสถิติไปดูอะไรต่างๆแล้วเนี่ยถือว่าดูดีครับดูดีกว่ามิดฟิลด์อย่างเฟร็ดแล้วก็แม็กโทมินีได้เลยนะครับ ซึ่งบรูโน่ กิเมรายเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวตรงกลางได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ เขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเลยนะฮะถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติแล้วก็เป็นตำแหน่งที่แมนยูกำลังมองหาอยู่นะครับอายุก็24ปีเท่านั้นครับซื้อมาใช้ได้อีกแบบยาวๆซึ่งราคาเนี่ยก็น่าจะประมาณ40ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นครับไม่เกิน45ไม่เกิน50ล้านปอนด์ซึ่งกิเมรายเนี่ยถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่มีทักษะความสามารถหลากหลายนะครับเป็นนักเตะที่มีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวก็มีเหมือนกันนะครับ เอาตัวรอดในที่แคบได้นะครับแล้วก็การส่งบอลที่ดีเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ทั้งออกบอลจากด้านข้างนะครับซ้ายขวาตรงกลางออกบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายได้ดีนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ครบเครื่องนะฮะจุดเด่นในเรื่องของการผ่านบอลเนี่ยแน่นอนครับการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็การครอบครองบอลเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะครับเมื่อเราเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับเฟร็ดแล้วก็สกอตต์แม็กโทมินีเนี่ยนะครับพูดง่ายครับว่าการผ่านบอลนะครับ key pass นะครับการออกบอลยาวแล้วก็การผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยดูเหนือกว่าเฟร็ดแล้วก็แม็กโทมินีเลยนะครับไปดูสถิติจากเว็บไซต์เมืองนอกได้เลยหรือว่ามันจะมีอยู่แล้วนะครับเว็บไซต์ที่เอาสถิติมาเปรียบเทียบกัน นักเตะแต่ละนักเตะนะครับก็เอาบรูโน่กิเมไลนี่แหละไปเปรียบเทียบกับเฟสแล้วก็แม็กโทมิเนกันดูนะครับรวมทั้งก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่มีทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นนะครับส่วนเรื่องของสถิติเกมรับเนี่ยแน่นอนครับว่าเด็กคนนี้ก็โดดเด่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งธรรมชาติของเขานะครับเรามาพูดถึงในตอนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจย้ายไปนิวคาสเซิลนะถ้าแมนยูมีโอกาสคว้าตัวเนี่ยผมว่า ราคาเนี่ยน่าจะไปซื้อรูเบนเนเวสจะดีกว่านะผมว่ามันเป็นราคาที่ เทียบเท่ากับรูเบนเนเวสเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือรูเบนเนเวสเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยไม่ต้องปรับตัวด้วยนะครับรูเบนเนเวสราคาประมาณนี้แหละนะครับผมว่าน่าจะเป็นรายนั้นหรือว่าเป็นรายอื่นๆที่ลาบานิกเนี่ยต้องการอย่างอาบาดูไฮอาร่าอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ทราบนะราคาของไฮอาร่าเนี่ยเจาะจงราคาเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะเป็นรายพวกนั้นมากกว่านะหรือว่ารูเบนเนเวสอย่างที่ว่ากันไปหรือถ้าไม่ด่วนซื้อรอในช่วงซัมเมอร์ก็รอทุ่มครั้งเดียวไปที่ดิคันไรท์อย่างที่เราว่ากันนั่นแหละนะนี่ก็คือเรื่องของบรูโน่กิเมรายแล้วก็ลุยดิอาสนะฮะที่ คอนเฟิร์มชัดเจนนะครับแต่ว่าก็เอามาพูดถึงกันหน่อยแล้วกันเพราะว่ามีคนถามกันเข้ามานะครับในเรื่องของรูเบนเนเวสนะครับก็ แข้งรายนี้นะครับจริงๆแล้วก็ยังพอลุ้นได้นะแมนยูก็ยังคงสนใจอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวูฟก็ไม่ได้ปิดกั้นซะทีเดียวนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าวูฟเนี่ยก็รู้สึกมั่นใจว่ารูเบนเนเวสเนี่ยจะไม่ย้ายทีมด้วยแหละแล้วก็เรื่องของ แนวทางพวกเขาก็ไม่มีแนวทางที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับแต่มันก็ยังมีวงเล็บสั้นๆนะว่าถ้าเกิดพวกเขาได้ในราคาที่พวกเขาต้องการนะครับซึ่งมีการอ้างว่าก็ราคาประมาณ 40 จนถึง 45 ล้านปอนด์ในช่วงมกราคมนะครับถ้าแมนยูสู้หน่อยนะครับ รีบใช้รีบหามิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยก็เป็นคนนี้ก็ได้นะครับราคาเนี่ยถือว่าไม่แรงจนเกินไปแล้วก็อย่างที่บอกกันไปครับว่าฝีเท้าเนี่ยมันเห็นเห็นกันอยู่นะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับในช่วงวันท้ายอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนดาวรุ่งอย่างมานี่มินลอเนี่ยนะครับก็ล่าสุดก็ไปยืมตัวกับคอลลี่ทาวแล้วนะครับนะก็ไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับเป็นที่เรียบร้อยซึ่งรวมทั้งดาวรุ่งที่จะไปอีกมากมายนะประมาณ 2-3 รายก็น่าจะมีการปล่อยกันออกไป แล้วก็ว่ากันว่า ดาวรุ่งที่จะปล่อยไปในทีมแอฟสวิตที่เคเดนแมคคาน่าคุมทีมอยู่เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะว่าการปล่อยไปให้เคเดนแมคคาน่ามันก็เป็นคนแบบรู้ใจกันอยู่แล้วสโมสรรู้จักเป็นอย่างดีครับว่าแมคคาน่าเนี่ยปล่อยไปให้กับแมคคาน่าเนี่ยเขาจะมีวิธีการใช้อะไรอย่างไรนะครับก็เป็นคนเก่าของทางสโมสรนะครับก็อาจจะมีการปล่อยเข้าไปเพิ่มเติมนะก็รอติดตามกันเกี่ยวกับพวกดาวรุ่งชุดไม่เกิน 23 ปีที่อาจจะมีการปล่อยไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมกันไปนะครับหลังจากที่ก็มีการปล่อยดาวรุ่งอย่างอามาดิโยโรไปแล้วนะครับแล้วก็อีกหลายคนด้วยที่มีการวางแผนกันเอาไว้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ